อ่ะมาดูบรรยากาศหน้าตาชั่งวันนี้ศึกท่อน้ำไทยนะเกียรติเพชร
ชายใหญ่ อย่าตื่นสายอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน
อันนี้เป็นคู่
ผ่านครับ
ชายใหญ่115ผ่าน
แล้วช่างจริงแล้ว
คู่เอกช่วงที่2ก็อนุรักษ์กับเยยิมงนี่ก็ผ่านไปแล้ว138ปอนด์นะฮะช่างไป3คนแล้วนะ
ช่างจริงช่างจริงแล้ว
ดูทางเพจก่อนนะไม่ใช่ทางเพจทางช่วงหลังก่อนคู่ 5อันนี้คู่7เพชร144
เพชร ผ่านครับ
เพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์ ผ่านฉลุย นะครับ เดี๋ยวรอนะมวยทีวีรอสักครู่นะมวยทีวี4คู่เดี๋ยวน้ำหนักรอก่อนนะ คู่แรกนี่มาแล้วยอดพนมทวน
แกนเหล็กมันสอบแล้วเหรอ
กับสายนาทีนี่สายนาทียังไม่มานะ
แกนเหล็กก็129
ดูหน้ากระดาษครูสวัสดีครับ นะ รอ วันนี้ก็วันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรนี่ถ่ายทอดช่อง JK18 หรือว่าท็อปนิวนะ วันนี้ก็เปิดหัวไปด้วยยอดพนมทวนครับศิษย์นายกอนง112ยอดพนมทวนมา 113.4 สายนาทีนี่กำลังเดินทางมานะครับสายนาทีสอรุ่งโรจน์ ส่วนคู่ที่2นี่เก่งเหล็กสอโชคมีชัยครับ120มา 120.9 เจอกับเพชรพฤหัสครับ
สอบเลย สอบก่อนเอา
เพชรพฤหัสมา
ขึ้นสอบเลย
121.6 ก็เกินทั้งคู่นะครับ แล้วก็คู่รองนี่ลูกช้างครับลูกช้างเพชรสมนึกหรือว่ากระเป๋าลิกกี้นะมา 125.5 เขาเจอกับนิเชาครับนิเชาเอราวัณมา 125.9 ช่วงเช้าที่สอบนะนี่น้ำหนักสอบนะ แล้วก็คู่เอกครับสิงห์สอโชคมีชัย วันนี้ 126 สิงห์นี่ยังไม่สอบนะแต่ว่าเอกลักษณ์ สอสมานกาเมนสอบไปเรียบร้อยมา 126.6 นี่คือ4คู่สำหรับช่อง JK18 นะฮะ ส่วนคู่5ครับเพชรเวียงจันทร์นี่ยังไม่มานะเพชรเวียงจันทร์ใต้เพชรบุรีนี่มาแล้วนะน่าจะสอบแล้วนะ
สิงห์ยังไม่สอบเหรอ
น่าจะเกินอยู่เล็กน้อยเจอกับเพชรอาโนครับ เพชรอาโนได้มา 126.3
สิงห์ไอ้สิงห์
นะไป ไอ้สิงห์น่าจะไปแจ้งความอยู่ คู่ที่7ครับไอ้คู่ที่
สิงห์ไปไหน
6ฉลามทอง115ยังไม่มาเจอกับชายใหญ่ชายใหญ่มา 114.9 นะครับชายใหญ่ก็ผ่านไปแล้วครับ
ผู้ดูแลนักมวย
คู่ที่ 7วันใหม่
เช้าหน่อย
นี่วันใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงนี่โอ้โหมาไกลจากอุบลเลยมา 145.7 ว่าเช้า
น่าจะไปแจ้งความ
ยังไม่ผ่านเจอกับเจ้าเพชรครับเพชรมา 144.2 เพชรนี่ผ่านไปแล้วคู่เอกชุดที่2นี่ผ่านแล้วครับอนุรักษ์ วันนี้นะอนุรักษ์กับไอ้เจ้าเยียยี่มงนี่138 ปอนด์อ่ะเดี๋ยวรอดูนะรอดูนักมวยก่อน เนี่ยประมาณนี้ก็ช่อง JKN วันนี้ถ่ายทอด6 โมง ตรงนะฮะไม่ใช่6:15นะ6 โมงตรงนะฮะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจตั้งแต่ทำงานเช้าๆบรรยากาศ วันนี้มวยดีวีไทยนี่เขาชกกัน10 โมงนะเมื่อคืนนี้เขาชั่งน้ำหนักกันแล้วตี 3ครับ ผมไม่ได้ไปวันนี้ตี 3แล้วก็มวยชก10 โมงนะ10 โมงนิดๆโดยประมาณนะฮะนี่วันนี้ก็มีมวยให้ลุ้นกัน3ช่องเหมือนเดิม จบจากมวยดีวีไทย10 โมงกว่าก็ไปต่อกันที่ช่อง7สีนะ7สีพอ7สีเสร็จก็ไปต่อกันที่นี่ขึ้นทางด่วนขึ้นมาประมาณ6 โมงตรงนะ ก็มาดูศึกท่อน้ำไทยกันที่นี่วันนี้ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะ วันนี้วันที่12แล้วนะนี่ครับสวัสดีทุกท่านนะทักทายแฟนเพจก่อนนี่สวัสดีทุกคนนะมารับชมนะนี่ วันนี้4คู่นะ4คู่หลังไม่มีถ่ายทอดนะไม่มีทางเพจไม่มีอย่างนั้นนะมีแค่4คู่เท่านั้นอ่ะดู ใครข้างนอกมั้ง ดู ประมาณนี้นะ ไม่มีใครเลยวะ อ๋อนักมวยหายหมดละ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นฮะ อันนี้คู่คุณมาคู่ สุดท้ายมั้งเนี่ย คู่เอก นักมวยไปวิ่งนะ
พี่เคไลฟ์สดเพจไหน
เพจประเด็นมวยไทย995นี่ครับ สอโชคมีชัยวันนี้2คนนะฮะ ดูก่อนกระเป๋าแบรนด์เบอร์ตั้งให้ดีนะสลับไปแล้ว นี่เกณฑ์ให้ก็เกินอยู่.9นะสอโชคมีชัยวันนี้ส่งเข้าประกวด2คนนะ เสียตูน่าจะมาในเย็นนี้นะเสียตูไม่มาก็ให้เสียเบลคุมหน้าเสือไปก่อนน่าจะเอาอยู่นะเสียเบลนะ
น่าจะเอาอยู่
น่าจะเอาอยู่กระเป๋าเอื้ออ่ะ
อยู่ฝั่งไหนนะเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวดูอันนี้มานะเอาชั่งน้ำหนักเอายัง สวัสดีครับ ครับไปเลย เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
06ครับ
เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวค่อยทำบ้านกัน ผมมาทวนกระดานให้อีกทีดีกว่านะมากระดานอีกทีเพราะว่านักมวยมันไปวิ่งมาแล้วไม่รู้จะสัมภาษณ์ใครแล้วตอนนี้นะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ มาดูหน้ากระดานอีกทีนะ คู่แรกวันนี้ นี่เดี๋ยว สอบอะไรหมดวะ ดูหน้ากระดานก่อนมานี่ช่างก่อนมานี่ก่อนหน้ากระดานก่อน ผมเน้นให้4คู่นะมวยทีวี
ฉลามทอง
ฉลามทองครับฉลามทองคู่6ครับ115ครับ
ตัวเลยครับ
ยืมนะยืมนะยืมนะยืมแป๊บเดียวนะ ได้นะ เดี๋ยวฉลามทองเอา
ผ่านครับ
เป๊ะเลยฉลามทองเป๊ะเลยฉลามทองลูกพ่อพญาเสือ
ฉลามทอง
นี่มาจากเมืองกาญ <laughs> น่าจะเป็นทหารในค่ายเนี้ยใช่ไหม
มีประกาศปะ
เอามาดูคู่แรกวันนี้ครับยอดพนมทวนศิษย์นายกอนง112มา 113.4 คู่เจอกับสายนาทีครับสอรุ่งโรจน์มาแล้ว 111.9 แม่ผ่านจะลุยไอ้สายนาทีคนไหนเมื่อกี้นี่ คู่ที่สองครับเกณฑ์อะไรครับสอโชคมีชัย120มา 120.9 ส่วนเพชรพฤหัสศิษย์นายกทวีปตะพงนี่มา 121.6 คู่รองนี่ลูกช้างกระเป๋าลิงกี้125หรือว่า มา 125.5 เจอกันนิเชาครับนิเชาเอราวัณมา 125.9 นะครับ แล้วก็คู่เอกนำรายการครับสิงห์สอโชคมีชัยยังไม่ได้สอบนะ126 เจอกับเอกลักษณ์สอสมานการเมนก็มา 126.6 แล้วก็คู่5นี่เพชรเวียงจันทร์เจอกับเพชรอาโนนี่มาเท่ากันเลย
126ผ่านครับ
126.3 กันทั้งคู่ฉลามทองครับมา 115 พอดีเจอกับชายใหญ่มา 114.9 คู่ที่ 7วันใหม่วอเทคโน หลวงปู่สวงนี่144มา145.7ยังไม่ผ่านนะฮะเจอกับเจ้าเพชร สิทธิ์ฉลองศักดิ์นี่มา 144.2 คู่เอกช่วงที่2ก็อนุรักษ์อิมิเนนแอร์นะฮะ138มา 136.8 โอ้ยหายพอสมควรเจอกับเยอะยิบมองนี่มาสอจิตสนองชาติมา 137.1 อ่ะประมาณนี้ก่อนนะฮะนี่คือ ช่วงสอบนักมวยไม่มีแล้วนักมวยไปวิ่งมาแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะนักมวยช่างผ่านเรียบร้อยแล้วผมมาปิดตาช่างอีกครั้งเดี๋ยวเจออีกรอบหนึ่งสวัสดีครับ ขอบคุณชื่อ